ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ 9 เดือน 9 นะครับผมวันนี้ก็จะมาดู บิตคอยในมุมมองของ Bitcoin Future นะครับ ก็ สำหรับ Bitcoin นะครับในภาพใหญ่ๆนะครับใน Time Frame Day ที่ผมมองนะครับตอนนี้มันยังย่อไม่จบนะครับเพื่อนๆในภาพใหญ่ๆนะ มันยังย่อไม่จบซึ่งมุมมองของผมเนี่ยก็คิดว่า <coughs> เห็น low เดิมนี่ไหมครับเพื่อนๆ low เดิมที่ 248 low เดิมนี้นะครับอาจจะเป็นแนวรับสำคัญก็ได้นะครับผมถ้าหากรับอยู่อาจจะเป็นการ rebound กลับเลยก็ได้นะครับในมุมมองของโซน 248 โซนนี้นะครับอาจจะมีการทุบลงมาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าหากจะให้ดีนะครับอาจจะเป็นการทุบแบบที่ค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะครับนั่นก็คือลงมาแถวโซน 23,000 กว่าๆเลยนะครับผมซึ่งโซนนี้มันต้องทะลุโซนที่แข็งๆเนี่ยให้ได้ โซน248นะครับซึ่งผมมองแล้วนะครับมุมมองในโซนของ248ที่จะทะลุมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ หนาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามี แนวรับแนวต้านเดิมอยู่ในโซนนี้นะครับผม ก็ยังมองว่าอาจจะ ไม่ได้ทะลุลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ในโซน248นี่ก็อาจจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ในภาพ4ชั่วโมง ขออนุญาตเอาตัวนี้ออกไปก่อน มัน ค่อนข้างจะหลอกตาประชาชนนะครับ มาดูในภาพ4ชั่วโมงนะครับผม Bitcoin นั้นก็ยังเล่นอยู่ในกรอบสีขาวนะครับผมก็มีการ sideway ในกรอบสีขาวเพื่อเก็บแรงนะครับมีการ fake ขึ้นไป1รอบนะครับ fake ขึ้นไป1รอบแล้วก็มีการย่อลงมา test เส้นสีขาวข้างล่างอีกเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับมุมมองของผมนะครับก็อาจว่าจะยังน่าจะมีโอกาสยังอยู่ในกรอบไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผม อาจจะวิ่งเล่นในกรอบนี้นะครับเพื่อนๆในมุมมองของผมนะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการวิ่งเล่นในกรอบสีขาวไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับในมุมมองของการย่อจบที่สวยๆนะครับเนี่ยนะครับผมมองว่าณจุดนี้มันเป็นการลงแบบ5 wave นะครับเพื่อนๆตั้งแต่ยอดมันลงมาเลย เนี่ย ตั้งแต่ยอดนี้ ยอด318นะครับเพื่อนๆ <coughs> เนี่ยมันลงมาเนี้ยมันลงมาที่ตรงนี้285เนี่ยลงมา1เด้งกลับขึ้นไป2นะครับที่302แล้วก็ลงกับ3มาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลเลยเว็บ3ก็ลงมาที่25 251 252นะครับแล้วก็เด้งขึ้นไปทีนึงที่281 282แล้วกำลังจะทำ5นะครับเมื่อตอนนี้ขึ้น4แล้วกำลังจะลงมา5นะครับมุมมอง คาดว่าน่าจะต้องมีการย่อตัวลงมาแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่ย่อนะครับอาจจะต้องมีการเด้ง ขึ้นไป test เส้นสีขาวสักหน่อยนะครับแล้วก็ ย่อตัวลงมานะครับผมแนวรับที่อยากให้มองไว้นะครับนั่นก็คือ โซน248นะครับมี248และยังมีตรงเนี้ยตรงช่วงกลางเนี่ยคือ242มันมีอีก1แนวรับนะครับเพื่อนๆแต่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะอ่อนส่วนแนวรับที่ค่อนข้างแข็งเลยก็คือโซนนี้ครับโซน236คาดว่านะครับน่าจะ มีโอกาสลงมา test 3แนวรับนี้นะครับในเวลา ไม่น่าจะนานมากนะครับในประมาณช่วงสัปดาห์หน้า คาดว่าน่าจะมีการลงมา test นะครับแล้วก็ทำ rebound กลับตัวขึ้นไปเลย นี่ก็คือเป็น position ที่น่าเปิด long ในโซน L เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับระหว่างโซน 236 ถึง 233 โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่น่าเก็บของมากหากมีการหลุดลงมานะครับแต่ถ้าหากไม่หลุดลงมานะครับก็ให้เพื่อนๆพิจารณาโซน 248 และ 242 นะครับสองโซนนี้ก็อาจจะเป็นแนวเด้ง เพื่อจบนะครับช่วงขา A และขึ้นขา B ต่อไปก็ได้นะครับสำหรับมุมมองของผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ามุมมองของผมเป็นยังไงก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับเพราะว่าผมมองมุมมองในภาพใหญ่ของผมแล้วว่าเป็นยังไงนะครับก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆดูนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็จะมาอัปเดต position นะครับที่เปิดเอาไว้ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ position ที่ผมเปิดฝั่งขา S นะครับฝั่ง short เนี่ยครับผมก็เน้นไปที่โซน 267 นะครับเป็นโซนสีเหลืองนะครับเพื่อนๆโซนสีเหลืองโซนนี้เลยนะครับตั้งแต่ 267 270 แล้วก็ 275 เป็นโซนที่เปิด position ขา short เอาไว้นะครับแต่เป็นไม้เล็กๆนะครับโซนนี้เพราะว่าไม้ที่สำคัญที่ผมอยากให้เพื่อนๆพิจารณาดูก็คือโซน 236 233 โซนนี้นะครับจะเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยหากมีการกลับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไกลเลยนะครับเพื่อนๆในโซนนี้นะครับเพราะว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับก็เอามาบอกเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับ position ฝั่ง ที่น่าเปิดนะครับแล้วก็ ทั้งฝั่ง S และก็ฝั่ง L นะครับส่วนในกรอบสีขาวนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องเป็นการพิจารณาในรูปแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าหากมีการ sideway ในโซนนี้ เป็นระยะเวลานานเนี่ย มันก็จะทำให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะเปิด position ใน ให้ยาวๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนเตะออกได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าการ sideway นะครับแต่ละครั้งนะครับ เจ้าก็สามารถดึงฉีกออกไปเบรกดึงฉีกออกไปเบรกนะครับเพื่อที่จะเตะเราออกจาก position ได้นะครับก็ลองเอาไปเป็นประกอบการพิจารณาของเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาบอกเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ position ที่น่าเปิดฝั่งขา S และฝั่งขา L นะครับประมาณนี้นะครับก็ เอามาบอกเพื่อนๆนะเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับก็เป็นการให้ทัศนะนะครับไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปวิเคราะห์ต่อกันดูนะครับว่าจะไปในรูปแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย